มีเรื่องมาพูดได้ทุกวันขนาดนี้เนี่ย มันยากไหมมันเหนื่อยไหมที่จะคิดคอนเทนต์สารภาพตรงนี้นะครับว่า ไม่ยากครับ คือจริงๆ ไม่ใช่ว่าการเป็นผู้พิการเนี่ยมันทำให้เล่าเรื่องได้ง่ายขึ้นนะ แต่ว่าจริง ๆ แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันคือสิ่งที่ผมคิดอยู่แล้ว อย่างวันก่อนที่ผมเห็นท้องฟ้า วันนั้นก็ไม่ทันเหมือนกันนะ คือแบบว่าไม่มีวิดีโอสำรองเลย วันนั้นเห็นท้องฟ้าแล้วก็นึกถึงเพลงร่มสีเทา แล้วก็เลยเอาเรื่องที่ตัวเองคิดนะตอนนั้นมาเล่าให้ฟัง ซึ่งพื้นฐานของสิ่งที่พูดไปเนี่ยครับ นอกจากจะเป็นสิ่งที่ผมคิดอยู่แล้ว สิ่งสำคัญเลยก็คือ ผมอยากจะให้สิ่งที่ผมพูดไป เป็นประโยชน์กับใครสักคนที่ได้ดู อยากจะให้คนที่ได้ดูเนี่ยมีกำลังใจมากขึ้น หรือรู้สึกว่าชีวิตมันสามารถที่จะเดินต่อไปได้เนาะ คือเวลาที่ผมโพสต์คลิปไปแล้วมีคนบอกว่าได้พลังบวกจากสิ่งที่ผมพูด หรือว่ารู้สึกท้ออยู่แต่ว่าได้กำลังใจเลยหลังจากที่ดูคลิปผมเนี่ย ผมแบบเอาจริงๆนะตัวเองรู้สึกแบบ happy มากมีความสุขมากจริง ๆ เลยรู้สึกแบบอยากจะส่งต่อความรู้สึกดีๆที่มี ผมก็เป็นคนธรรมดาคนหนึ่งเนาะอาจจะไม่ได้มีความรู้สึกดีหรือว่าความสุขแบบเต็มที่ทุกวันหรอก แต่ว่าทุกครั้งที่อ่านคอมเมนต์ของทุกคน แล้วก็ได้พลังบวกจากคนที่ได้พลังบวกจากผมไปอีกทีเนี่ย ผมก็รู้สึกว่า พลังมันเต็มเปี่ยมและอยากจะส่งต่อมากๆเลย เพราะฉะนั้นใครที่กำลังเหนื่อยกำลังท้อหรือว่าคิดว่าชีวิตมันแย่มากหรืออะไรเงี้ย ลองติดตามช่องผมไว้นะครับ แล้วก็ย้อนดูวิดีโอเก่าๆผมก็ได้ ผมจะเอารอยยิ้มและความรู้สึกดีๆมาฝากทุกวันเลยครับ